ไม่เป็นไรโดนฟ้องไปครับไม่เป็นไรครับ กดละ
เจี๊ยบ
กดแล้วเหรอเออ
สวัสดีค่ะ
น้องบอกเขาเลิกส่งเจี๊ยบเจี๊ยบหน่อยครับ
เฮ้ยไอพวกเป็ดหยุดส่งดิ
บอกให้หน่อยครับเลิกส่งหน่อยครับ
ไอพวกเป็ดหยุดส่ง
โอ้ แรงนะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ทำไมมันแรงจังเลยน้อง
อ๋อปกติหนูค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
หรอครับชื่ออะไรครับเนี่ย
เจี๊ยบเจี๊ยบ
ชื่อไข่มุกค่ะ
น้องไข่มุกรู้ไหมว่าชื่อเนี้ยพี่เคยมีประวัติมาก่อน
เจี๊ยบเจี๊ยบ
อ่าค่ะ
ขายต่างหูหน่อย
ขอโทษนะครับเพิ่มมาศูนย์สามพันหน่อยนะครับเป็นสามพันเดี๋ยวขายให้นะครับ ทำไมเขาถึงอยากซื้อต่างหูร้านพี่รู้ไหมครับ
บะฮู้ค่ะ
น้องคนไทยหรือเปล่านี่
คนไทยค่ะ
คนไทยเหรอเราชอบพี่ไหม
อาจจะยังนะ
เจี๊ยบ
ยอกยอกยอก
เจี๊ยบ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  เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ
พี่หล่อเปล่า
เจี๊ยบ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 
ถ้าพ่อหนูเลยค่ะ
เจี๊ยบโง่เจี๊ยบกากเจี๊ยบเออเจี๊ยบปัญญาอ่อน
ไม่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  เรากับพ่อหนูเรากับพ่อหนูอ่าขอโทษขอโทษขอโทษ
น้องมุกพี่ขอฟ้องเราสองแสนนะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
โอเคไหม
ไม่โอเคค่ะ
ทำไมอ่ะพี่ฟ้องเรานะสองแสน
ไม่ไม่โอเคค่ะ
ทำไมล่ะสองแสนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ค่ะสองบาทค่ะ
เจี๊ยบ
โอเคครับพี่ฟ้องเราสองแสนนะครับถ้าเกิดว่าไม่อยากให้ฟ้อง โอเคครับไม่ฟ้องก็ได้แต่ว่าบอกชื่อแม่มาครับพี่จะไม่ฟ้องครับ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
แบบแบบ
เร็ว
ๆชื่อรินค่ะ
ๆชื่ออะไรนะ
พัดลมค่ะ
โอเคครับพี่ฟ้องเราเหมือนเดิมครับสองแสนขอบคุณมากครับบ๊ายบาย
ไม่เอาค่ะ
เจี๊ยบเจี๊ยบ
สองแสนเรียบร้อยมาจะไม่ฟ้องแล้วพวกนี้ต้องโดนฟ้อง